ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เราจะมาทำคลิปแรนดอมเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ วันนี้มาช้านะคะ แต่มาแล้วนะ อ่ะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้น ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่ง คิววันนี้นะคะ แชทกับคอยังได้อยู่ คอได้สองเอ่อได้สองเอ่อคอได้สองคิวนะคะ แชทนะคะได้ถึงห้าทุ่มนะคะ ทักมาได้เลย อ่ะ มาเริ่มเลยนะ ฉันรู้สึกว่าโชคชะตามันดำเนินนำพามาให้เราเจอกัน แต่ว่ามันก็ทำให้เราเศร้าเหมือนกันเนาะ เรื่องราวทำไมของเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราทำไมมันถึงได้เศร้าขนาดนี้ ทำไมมันไม่ได้รักเหมือนที่คนอื่นเขาได้รักกันบ้างอะ จริงๆฉันก็อยากจะชัดเจนหรืออยากทำให้ความรักมันสมหวังเหมือนกันนะ แต่ภาระงานอะไรของเรามันก็เยอะอะ งานเรามันก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ค่อยมีความสุขเลย เราอาจจะอยู่ห่างไกลกัน แต่เราก็พยายามคุยกันผ่านออนไลน์ พยายามใช้ ช่องทางสื่อออนไลน์ทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันไม่ห่างกันนะ แต่มันก็ยังมีช่องว่างอยู่ดี แต่ฉันอยากให้เธอรู้นะว่าฉันนะมีความรักให้เธอมากๆ แล้วก็ไม่ได้มองใครด้วย เวลาว่างก็คิดถึงเธอ ภาพเธอมันชัดเจนเนาะ ความรัก ความรู้สึกดีๆอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันก็ยังชัดเจนเสมอ แม้บางครั้งก็จะมีเครียดบ้างแหละ เครียดเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวว่าเธอเองเนี่ยจะมีเพื่อน มีสังคม มีความสุขแล้วลืมฉัน หรือความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง แต่ฉันก็คิดว่าก็พยายามที่จะไว้ใจ เพราะความรักมันคือความไว้ใจ ความรักมันคือความเชื่อใจ และถ้าสมมติว่ามีเวลา ฉันก็จะรีบมาหา จะรีบมาเคลียร์ หรือจะรีบมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้น เพราะฉันเองก็มีความรู้สึกว่าอยากดูแลความสัมพันธ์นี้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันได้นานที่สุด เป็นความสบายใจ เป็นความสดชื่น แจ่มใส ต่อกันไปนานๆ ฉันรักเธอมากๆนะ แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นความรักจริงๆอ่ะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะยึดติด แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วมองไปถึงอนาคตด้วย ไม่ได้อยากห่างจากเธอไปไหนเลย กลัวเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์มันจะพัง และต่างคนต่างไป ฉันไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวหรือเตรียมใจมากับสถานการณ์นั้น หรือไม่ได้ไม่ได้พร้อมที่จะมาเรียนรู้สถานการณ์นั้นน่ะ ยอมรับว่ากลัว แต่ก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันดีขึ้นโดยที่ไม่หนักจนเกินไป ไม่ได้ตึงจนมันแบบ เอ่อ จนมันจะขาดเมื่อไหร่ก็ได้ หรือไม่ต้องหย่อนจนมันรู้สึกเหมือนไม่สำคัญน่ะ แต่ด้วยภาระหน้าที่อ่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ง่ายเลย สิ่งที่ทำให้ความรักมันยังดำเนินอยู่ได้เนี่ย คือความอดทนเลยนะ อดทน ต้องขอบคุณด้วยที่เธออดทนไปด้วยกัน มันต้องใช้ความใจเย็น มันต้องใช้ความรักแบบผู้ใหญ่จริงๆ ถึงจะไปด้วยกันได้ได้ไกล ฉันเองก็รู้ว่าเธอก็สู้นะ เธอเองก็โฟกัสที่งาน แล้วเธอเองก็พยายามไม่คิดมาก หรือไม่ต้องพยายามไม่คิดถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ เธอพยายามนิ่ง เธอชัดเจนกว่าฉัน ฉันยอมรับนะ เธอเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดี ด้วยความที่ฉันอาจจะเป็นเด็กหรือยังมีความคิดที่ยังเป็นเด็กอยู่ในบางครั้ง ก็ต้องขอบคุณเธอนะที่บางทีเธอเตือนสติฉันให้ฉันคิดอะไรได้ในหลายๆครั้ง ถ้าไม่มีเธอเนี่ย ถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรักเนี่ยมันจะไปได้ดำเนินไปถึงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับฉันนะเธอคือสิ่งที่พิเศษที่สุดนะ แล้วก็อยากจะจับมือเคียงข้างกันไปเรื่อยๆ ฉันเองเนี่ย คิดคิดถึงตลอดเลยนะ แบบมองสติกเกอร์ที่เธอส่งมาให้หรือสติกเกอร์ที่เราชอบส่งไลน์หากันอะ มันเป็นอะไรที่น่ารักอะ เราไม่จำเป็นต้องมีของราคาแพงให้กัน เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าหรูๆให้กันตลอดเวลา แต่แค่เราเดินด้วยกันไปตลอดทางอะ สำหรับฉันแค่นี้ก็พอแล้วอะ เดินด้วยกันไปนานๆ มีกันและกันตลอดไปหรือเรื่อยไป มีเค้กวันเกิดฉลองวันเกิดด้วยกัน แล้วก็พากันก้าวหน้าร่ำรวยไปด้วยกัน แค่นั้นก็พอ รวยในที่นี้สำหรับฉันคือรวยความสุข รวยการมีอนาคต รวยรอยยิ้ม เท่านี้เลยคือสิ่งที่ต้องการ แล้วเธอล่ะต้องการแบบนี้หรือเปล่า นี่คือข้อความนะคะ ตอนเย็นที่เขาฝากมาบอกคุณ ธาตุราศีนะคะ ก็จะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อ่ะแล้วมีธาตุอะไรอีก นุ่นขอดูก่อน ราศีสิงห์ค่ะ ราศีเมถุนนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ดูคลิปอื่นๆให้ด้วยนะ ใครแชร์คลิปนะคะ หนึ่งคลิปแชร์นะคะ ต่อดูดวงฟรีต่อหนึ่งคำถามเนาะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ เอ่อ จะถวายดอกบัวรอบถัดไปนะคะ ให้พระแม่ลักษมีนะ สอบถามหรือจองคิวไว้ได้เลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย